จากแรงบันดาลใจของประธานสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่มุ่งมั่นสร้างทีมฟุตบอลที่มีศักยภาพสูงสู่สากล จึงต้องสร้างสนามฟุตบอลที่มีมาตรฐานและชัดเจนในความเป็นสนามฟุตบอล เพื่อการแข่งขันเทียบเท่ากับสโมสรฟุตบอลใหญ่ๆ ที่มีชื่อเสียงในต่างประเทศครับ ไม่ใช่เป็นเพียงสนามกีฬาอเนกประสงค์ทั่วไป iMobile Stadium จึงถูกสร้างสรรค์ขึ้นมาให้นักเตะได้สัมผัสกับการเล่นในสนามฟุตบอลระดับมาตรฐานสากล ซึ่งฟีฟ่านั้นให้การยอมรับ และเป็นอีกหนึ่งโอกาสครับที่แฟนบอลจะได้เข้าถึงการชมฟุตบอลอย่างมันสะใจ ทุกวินาทีแห่งการแข่งขันเปรียบเสมือนได้สัมผัสกับบรรยากาศการแข่งขันในสนามฟุตบอลระดับโลก ที่สร้างจากความฝันของผู้ที่เข้าถึง และมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล
สวัสดีค่ะค่ะพบกับเราสองคนนะคะแอมกับอาร์ตค่ะในรายการ
สวัสดีครับ
My Stadium ค่ะ
My Stadium ครับ
พูดถึงแล้วไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าในบ้านเราจะมีสนามฟุตบอลค่ะที่สร้างขึ้นมาได้ตามมาตรฐานสากลนะคะ
ครับ
เกิดขึ้นแล้วในประเทศไทย และอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นี่เองค่ะ
ใช่ครับ แล้วนอกจากความสวยงามและความอลังการของ iMobile Stadium แห่งนี้แล้วนะครับเขายังมีวิธีการบริหารจัดการให้สนามฟุตบอลแห่งนี้นะครับสามารถใช้งานได้จริงอย่างสมบูรณ์ด้วย แต่ว่ากว่าจะมาถึงทุกวันนี้ได้เนี่ยก็มีเรื่องราวต่างๆ
อืม
อย่างมากมาย ซึ่งวันนี้เองเราจะมาหาคำตอบให้กับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
แอมสงสัยบ้างหรือเปล่านะว่าสนาม iMobile Stadium แห่งนี้เนี่ยเขาสร้างขึ้นมาจากแรงบันดาลใจขึ้นมาให้เป็นรูปเป็นร่างแบบนี้ได้อย่างไร
ก็สงสัยเหมือนกันนะแล้วก็อยากรู้อีกว่าสถาปนิกเนี่ยเขามีแนวคิดในการออกแบบ iMobile Stadium ยังไงนะคะให้เป็นรูปเป็นร่างแบบนี้ขึ้นมาแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของผู้ที่รักการแข่งขันฟุตบอลทั่วประเทศเลยด้วย
ทั้งสวยทั้งใหญ่แบบนี้นะสถาปนิกคงต้องคิดเยอะเนาะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปรู้เนี่ยในช่วงนี้เราว่าเราไปสำรวจความคิดเห็นของแฟนบอลบุรีรัมย์เนี่ยว่าเขารู้สึกภาคภูมิใจอะไรกับ
ค่ะ อืม
iMobile Stadium แห่งนี้บ้าง
ค่ะไปกันเลย
อยากรู้เกี่ยวกับ การออกแบบข้างออกแบบสนามครับ ได้แบบแนวคิดมาจากไหน ผมว่าแนวคิดก็ได้มาจากพนมรุ้งอะครับ มองมามันก็คล้ายๆกับพนมรุ้ง
ถ้าในความรู้สึกของผม น่าจะเหมือนปราสาทหินเขาพนมรุ้ง
อันนี้ผมว่าผู้ที่เป็นวิศวกร นะครับหรือสถาปนิกเนี่ยนะครับ คงจะสื่อเห็นเอกลักษณ์ของชาวเมืองบุรีรัมย์ นะครับพยายามดึงเอกลักษณ์มา
มันเป็นสนามที่น่าจะทันสมัย ในประเทศไทย จังหวัดใหญ่ๆบางจังหวัดก็ยังไม่มีเหมือนบุรีรัมย์ทีมใหญ่ๆบางทีม ในประเทศไทยก็ยัง ทำไม่ได้ เท่านี้ครับ
ตรงนี้ก็คือ เป็นความยิ่งใหญ่นะครับต้องบอกว่าสนามกีฬาไอโมบายนิวไอโมบายแห่งนี้นะครับเป็นความยิ่งใหญ่ที่คิดว่าจังหวัดบุรีรัมย์ไม่คาดคิดว่าเราจะมีสนามขนาดนี้นะครับ
ผมว่าสนามนี้ผมว่าคิดว่าณปัจจุบันนี้คงจะสุดยอดทุก แต่ทั้งสนามทั้งบรรยากาศทั้งสถานที่ สิ่งอำนวยความสะดวกคิดว่าพร้อมทุกอย่างนะครับ
ในปัจจุบันนี้ก็คือเนี่ยแหละครับ สิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นใหม่ในบุรีรัมย์ครับ iMobile Stadium ครับ
ต่างคนต่างสงสัยนะว่า iMobile Stadium แห่งนี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไร แต่ว่าก็มาลงท้ายกันครับว่าสร้างให้ออกมาสวยแล้วก็มีความทันสมัยแบบนี้ได้อย่างไรครับ
ค่ะเพราะว่าเรื่องของการออกแบบเนี่ยนะคะ จะต้องมีความพิถีพิถันมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเวลาออกแบบมาแล้วเนี่ยนะคะ จะต้องก่อสร้างได้จริงๆ แล้วก็ต้องถูกต้องตามมาตรฐานที่ฟีฟ่ากำหนดไว้อย่างสมบูรณ์แบบด้วยค่ะ
ใช่ครับ ซึ่งช่วงหน้านะครับ เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับคำตอบกับวิศวกรผู้ออกแบบ iMobile Stadium แห่งนี้ครับ และตอนนี้ครับคุณผู้ชมเราสองคนนะครับก็มายืนอยู่ที่หน้าบริษัท I Will Design Studio นะครับซึ่งเป็นสถาปนิกผู้ออกแบบสนาม iMobile Stadium ครับ
ค่ะและแน่นอนนะคะเรามาที่นี่ก็ต้องมาเจอกับตัวสถาปนิกนะคะผู้ที่รวบรวมเอาแนวความคิดนะคะแล้วก็ออกแบบมาจนสามารถสร้างมาเป็นสนาม iMobile Stadium ให้เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ได้นะคะนั่นก็คือพี่เกิ้ลนั่นเองเดี๋ยวเราไปคุยกับเขาดีกว่าค่ะ
ครับ ครับพี่เกิ้ลครับจากแรงบันดาลใจนะครับของท่านประธานสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเราสามารถที่จะออกแบบออกมาให้เป็นรูป iMobile Stadium แบบนี้ได้อย่างไรครับ
ท่านก็ ไปดู ฟุตบอลที่อังกฤษ
อ
ครับ
คือท่านเป็นคืนชอบฟุตบอลเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้ว
ม ค่ะ ค่ะ
ท่านก็ไปดูฟุตบอลอังกฤษบ่อยๆแล้วก็ท่านก็รู้จักกับ คุณวิชัยซึ่งเป็นเจ้าของเลสเตอร์
ครับ
อืม
แล้วท่านก็ได้ไปที่สนามเลสเตอร์มาท่านก็รู้สึกว่าสนามเลสเตอร์นี่ก็ ใช้ได้เขาก็เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่แล้วก็มันก็ในลักษณะของเป็นสนามฟุตบอลที่เป็นสนามฟุตบอลแท้จริงนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ท่านก็มาหาผมก็บอกว่าโอเคอยากจะทำสนามฟุตบอล
อืม
คุณเกอร์ไป ดูสนามเลสเตอร์กับผม
อ
นะฮะ
ืม
ก็จากต้นเดือนกันยายนพอกลับมาก็ ประมาณ กลางเดือน
ครับ
กันยาก็ทางเราก็ ส่งแบบให้ทางท่านดูนะฮะซึ่งครั้งแรกเลยเนี่ยก็ไอเดียท่านทีแรกก็คืออยากได้สนามฟุตบอลที่
ค่ะ
เป็น modern หน่อยก็คือเป็นคือสไตล์ของท่านเนี่ยจะค่อนข้างชอบอะไร
อืม
modern
ครับ
อยู่แล้วนะฮะแต่คราวนี้
ค่ะ
ทางทีมงานเนี่ยก็ กลับมาแล้วก็มานั่ง ดูกันแล้วก็ลองทำกันออกมานะฮะ
ครับ
อืม
เราทำออกมาประมาณ 6 แบบ
โอ้โฮค่ะ
เพื่อไป present ครั้งแรก
ครับ
ค่ะอืม
นะครับนะฮะ concept หนึ่งที่เราอยากนำมาใช้ อันหนึ่งก็คือเราอยากนำ สถาปัตยกรรม
ครับ
ค่ะ
ที่ เป็น ชื่อเสียงเป็นตัวแทนของจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งก็คือปราสาทเขาพนมรุ้ง
ครับ
ค่ะ
นะฮะนั้นตัวนี้เนี่ยก็เป็น concept หนึ่งที่เราเลือกมาใช้เพื่อให้
ค่ะ
นอกจากจะเป็นสนามที่เป็นอินเตอร์แล้ว ยังเป็นที่ เป็นสนามเป็นของบุรีรัมย์
อืม
เป็นพื้นถิ่นเป็นอะไรเป็นสัญลักษณ์ที่แท้จริง
เป็นสัญลักษณ์ด้วย ค่ะ
ครับ
อืม
ของบุรีรัมย์นะฮะ
ค่ะ แสดงว่าในเบื้องต้นเนี่ยคุณเนวินบอกว่าให้ออกแบบมาในลักษณะที่เป็น modern ก่อน
ใช่ใช่
เหรอคะแล้วมีการบอกแรงบันดาลใจของตัวเองไหมว่าอยากจะได้อะไรที่เป็นพิเศษเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ คือครั้งแรกคือความที่ว่ามันเริ่มต้นนี่มันเร็วมากมันเร็วจ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
นเรียกว่าแทบจะตั้งตัวไม่ทันนะฮะ
อืม
แต่ความที่ได้เคยทำงานกับท่านมา
ค่ะ
สักพักหนึ่งแล้วนะฮะ
ครับ
อืม
ใช่ไหมฮะเราก็รู้ว่าสไตล์ท่านเป็นไงจริงๆก็ท่านก็ชอบงาน modern design แล้วก็คือเท่ๆเก๋ๆ
ค่ะ
ครับ
อืมและในที่สุดก็คือมาลงตัวที่รูปแบบในลักษณะที่เป็นสัญลักษณ์ทางสำคัญของเขาคือปราสาท
นะ
ครับ
หิน
ใช่ คือโดยส่วนตัวผมเองผมก็คิดว่าแบบนี้คือเป็นน่าจะเป็นแบบที่ใช่
ครับ
ค่ะมาลงตัวที่รูปแบบนี้
นะฮะกับ ตรงตัวที่บุ๊กแบบนี้โดยที่ท่านก็บอกเลยว่ามันไงก็ตามมันก็ต้องเป็นปราสาทสีน้ำเงิน
ค่ะ อืม
เพราะว่า burirampeafc คือ ปราสาทสีน้ำเงิน
ครับ
ค่ะ
นะฮะดังนั้นก็คือต้องเป็นปราสาทสีน้ำเงิน จากวันนั้นก็กลับไป ปรับกลับมาปรับแบบอีกสัก
ไม่นานมากครับ
3-4 วัน
อืม
คือจริงๆมันก็ยังเป็นงานในลักษณะ ขั้นตอนดีไซน์แต่บนขั้นตอนดีไซน์ตรงนี้เนี่ยก็คือวาง planning ตัว planning เตรียมรอไว้แล้วว่าโอเคลักษณะการจัด
ค่ะ
planning จะเป็นยังไง Stadium จะตั้งยังไงนะฮะ
ครับ
อืม
ส่วนพื้นที่ตรงไหนจะใช้สอยอะไรบ้างในขั้นต้นนะฮะ
ค่ะ
ครับก็เรียกได้ว่าเป็นการหลอมรวมจากแรงบันดาลใจของ
แบบนี้ ครับ
ท่านเนวินด้วยนะครับแล้วก็ออกมาเป็นแบบนี้ด้วยมีแนวคิดอย่างไรครับผมเกี่ยวกับเรื่องของแบบว่าที่จะนำพูดถึงแล้วเนี่ยต่างยุคต่างสมัยกันเลยนะ
ใช่ฮะ
อืม
จาก modern ก็คือยุคปัจจุบันนี้เองนะครับแล้วก็ไปดูต้นแบบจากที่อังกฤษมาด้วยนะครับกับต้นแบบที่เราดึงสัญลักษณ์ของบุรีรัมย์ขึ้นมาเนี่ยอย่างปราสาทพนมรุ้งเนี่ยห่างกันเป็นพันปีตรงเนี้ยเนี่ยมา
ครับ ครับ
mix กันมารวมกันให้เกิดขึ้นมาเป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามได้ขนาดนี้ครับ
คือผมว่า จริงๆในลักษณะการดีไซน์สถาปัตยกรรมเนี่ยคือก็เป็น
ครับ
สิ่งที่สถาปนิกทุกคนพยายามทำอยู่แล้วก็คือการนำสถาปัตยกรรม สมัยใหม่
ครับ
นะฮะซึ่งประโยชน์ข้อดีของสถาปัตยกรรมสมัยใหม่ก็คือในเรื่องของเชิงฟังก์ชันนะฮะในเรื่องของ วัสดุเทคนิค
ครับ
อุปกรณ์อะไรต่างๆซึ่งความเป็นสมัยใหม่มันย่อมได้เปรียบกว่านะฮะในแง่ของการใช้สอยหรืออะไรต่างๆก็ตาม แต่ในเรื่องของสัญลักษณ์
ครับ
ซึ่งมีผลต่อจิตใจ นะฮะ
ค่ะ
ก็ เราคิดว่า เรื่องนี้เนี่ยสถาปัตยกรรมโบราณเท่านั้นที่จะมีผลกับจิตใจได้เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการ
ครับ
mix ระหว่างวัสดุอุปกรณ์เทคโนโลยีการก่อสร้างสมัยใหม่
ครับ
กับรูปลักษณ์ซึ่งมีผลทางจิตใจ
ก็คือผ่านไปปุ๊บเห็นแล้วทราบเลยนะคะว่าเป็นแบบว่าเอ้ยนี่คือลักษณะของปราสาทหินพนมรุ้งจริงๆนะคะ
ใช่นะ ใช่คือผมคิดว่างานสถาปัตยกรรมที่ดี
ครับ
คือคนเห็นแล้วต้องรู้ว่านี่สร้างอยู่ที่ไหนผมว่า
ใช่
มันต้องชัดเจนว่านี่คือบุรีรัมย์
แล้วขอบเขตการทำงานในด้านของในส่วนของสถาปนิกนะคะนี่เราพูดแค่แบบว่าโครงด้านหน้าแค่เห็นอย่างเงี้ยแต่จริงๆก็คือเราต้องดูแลทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
จริงๆก็ต้องทั้งหมดนะ
ครับ
ค่ะ
คือสนามนี้ก็คือเราก็ ต้องดูเนื้องานในเชิงสถาปัตยกรรมซึ่งเป็นเรื่องหลัก แล้วก็ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับผู้ชมเพราะที่นี่คือสนามกีฬาเพราะฉะนั้นในส่วนที่เกี่ยวข้องกับผู้ชมเราจะเอา
ค่ะ
ผู้ชม
ครับ
เข้าสนามอย่างไรจะผู้ชมืจะ
อ ม
ขึ้นอัฒจันทร์ยังไงทำยังไงผู้ชมถึงจะเข้าใจง่ายว่าเดินเข้าสนามแล้วที่นั่งฉันอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ฉันไม่หลงไปทางไหน
ครับ
ค่ะ
จะเดินไปฉันจะเดินไปอัฒจันทร์ไหนอะไรต่างๆทั้งหมดก็คือเป็นเรื่องของการจัดในเชิงฟังก์ชัน
มองดูแล้วเนี่ยจากเหมือนกับเป็นว่าเราอ่านใจของท่านเนวินนะครับเกี่ยวกับเรื่องของแรงบันดาลใจที่ทำทีมขึ้นมาแล้วก็อยากจะให้สนามฟุตบอลเนี่ยมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นนะครับจนออกมาเป็นรูปแบบออกมาเป็นแบบต่างๆนะครับแบบร่างขึ้นมา
ครับ ครับ ครับ
มองยังไงครับเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นไปได้กับการก่อสร้างนะครับให้มัน match กันให้มันแบบสามารถที่จะก่อสร้างมาได้อย่างสมบูรณ์ด้วยนะครับ
คือจริงๆในเรื่องของการก่อสร้างเนี่ยก็เป็นโจทย์ที่ท่านเนวิน ให้โจทย์ที่ยากที่สุด ได้รับโจทย์มาทาง engineer โครงสร้าง ก็เข้าใจในโจทย์แล้วก็เข้าใจในประเด็นที่ต้องเพราะนั้น
ครับ
มันก็ เป็นเรื่องใหญ่
ค่ะ
นะฮะ
แล้วจากแบบที่พี่เกอร์ออกแบบมาแล้วเนี่ยนะคะตอนที่เขาเริ่มก่อสร้างไปเนี่ยเราต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไร ไปด้วยระหว่างนั้นไหมคะ
คือก็มีนะฮะ
ค่ะ
คือจริงๆในเชิงฟังก์ชันหลักเนี่ยเราไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะฮะแต่ในส่วนที่เป็นส่วนใช้สอย
ครับ
อะไรต่างๆอย่างเช่นพื้นที่ที่ทำเป็นห้องจัดเลี้ยง
อ
ซึ่งทีแรกทางผมก็ทำเล็กไป
ม
ครับ
ท่านก็บอกว่าโอ้ทำเล็กอย่างนี้มันจะ มันจะได้เรื่องเหรอ
รองรับไหวไหมจะได้เยอะไหมครับ
อืม
ใช่ไหมฮะก็อยากให้มันทำแล้วมันหนึ่ง ไม่ใช่เป็นสนาม
ครับ
ฟุตบอลที่คนมาดูฟุตบอลอย่างเดียว
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยท่านก็ให้ไอเดียไว้ว่าจริงๆคือมันจะต้องเป็นเหมือน เป็น community center
อ๋อ
อื
ครับ
นะฮะ
ม
ก็คือสถานที่นี้เนี่ยเมื่อมันเป็น ที่ผูกพันของคนบุรีรัมย์แล้วเนี่ยเขาก็จะมามี
ครับ
activity อยู่ที่นี่นะ
ถ้าเกิดว่ามองว่าหัวใจล่ะครับหัวใจที่เราจะต้องสร้างหรือว่าออกแบบสนาม i-Mobile Stadium ตัวนี้เนี่ยให้ออกมาตรงกับแรงบันดาลใจของท่านเนวินนะครับความที่เป็นเปรียบเสมือนกับลมหายใจของชาวบุรีรัมย์เนี่ยมองดูไหมครับว่าจุดไหนครับ
คือผมว่าหัวใจของมันก็คือตรงส่วนตรงกลาง
ด้านหน้านี้
ด้านหน้าเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ซึ่ง ก็คือ เน้นสัญลักษณ์ของความเป็นปราสาทสีน้ำเงินนะฮะแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งซึ่งผมคิดว่าไม่มีใคร นึกถึง
ครับ
ค่ะ
นะฮะก็คือเรื่องของแม้กระทั่งเมื่อ ตรงด้านหน้าเข้าไปจะเห็นว่าจะมีพระบรมฉายาลักษณ์อยู่ นะครับ
ค่ะ
ถ้าคุณเป็นคนรักฟุตบอลสุดชีวิต แล้วเชียร์ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสุดหัวใจต้องไม่พลาด ตั๋วปีฤดูกาลใหม่ เต็มอิ่มกับ 17 แมตช์ในบ้าน ณ สนามไอโมบาย Stadium ด้วยราคาเพียง 2,500 บาท รับของสมนาคุณเพิ่ม เสื้อเชียร์สโมสร 1 ตัว ผ้าพันคอ 1 ผืน พิเศษสุดๆสำหรับ 3,000 คนแรก ลุ้นบินไปลุยศึก AFC แชมเปี้ยนลีกกับทีมทุกนัดถึงขอบสนาม ทั้งที่ญี่ปุ่น จีนและเกาหลีใต้ นอกจากนั้นยังมีสิทธิ์เป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าอีก 5 คัน รวมทั้งของรางวัลอื่นๆอีกมากมาย เปิดจองพร้อมชำระเงินได้ตั้งแต่ 1 กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไป บุรีรัมย์ที่ช่องจำหน่ายตั๋วภายในสนามไอโมบาย Stadium กรุงเทพที่สำนักงานบริษัทบุรีรัมย์ยูไนเต็ดชั้น 14 อาคารสิริภิญโญถนนศรีอยุธยา มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสุดยอดสโมสรฟุตบอลเมืองไทย
ความสมบูรณ์แบบที่เกิดขึ้นในวันนี้บนสนาม iMobile Stadium เกิดจากความพิถีพิถันทุกขั้นตอนของการออกแบบ ไม่ว่าสนามแห่งนี้จะมีต้นแบบมาจากสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้ที่ตั้งอยู่ห่างไกลเมืองไทยถึงเกาะอังกฤษเพียงใดก็ตาม แต่วันนี้ iMobile Stadium แห่งนี้ได้พิสูจน์ด้วยเกมการเล่นของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและทีมเยือน รวมถึงเสียงดังกึกก้องของกองเชียร์ให้ยอมรับว่าสนามแห่งนี้เป็นสนามฟุตบอลแห่งหนึ่งในประเทศ ที่มีความสุดยอดในทุกๆด้านของลมหายใจไทยพรีเมียร์ลีกทุกคน และหนึ่งในความสำเร็จนั้น เป็นผลมาจากการออกแบบให้สนามมีความทันสมัย โดดเด่นเป็นที่หนึ่งนั่นเอง ค่ะก่อนหน้าที่พี่เกอร์นะคะจะได้มีโอกาสมาออกแบบสนามฟุตบอล iMobile Stadium แห่งนี้นะคะ งานของพี่เกอร์เนี่ยเคยออกแบบเกี่ยวกับเรื่องของอะไรมาก่อนแล้วบ้างอะคะ
คือ โดยปกติเราก็ทำงาน ที่ บริษัทสถาปนิกทำทั่วไปก็คือ
ครับ
ทำออกแบบบ้าน
ค่ะ
นะฮะออกแบบคอนโด อาคาร ก็เป็นงานทั่วไปที่เราทำโรงแรมรีสอร์ท
ครับ
อืม
ต่างๆก็เป็นงานปกติ
ค่ะ
ที่เราทำ
ครับแล้วพอต้องมาออกแบบสนามฟุตบอลนะครับซึ่งพูดถึงแล้วเนี่ยก็มีความแตกต่างนะทั้งเรื่องของการใช้งานเนี่ยต้องศึกษาต้องหาข้อมูลต้องทำอย่างไรครับให้เราสามารถตอบโจทย์ความต้องการของท่านเนวินได้นะครับ
นะ ในเรื่องที่เป็นเทคนิคต่างๆเราก็ต้องเริ่มศึกษาในเรื่องของ
ครับ
คือมันก็จะมี เป็น case study หรือเป็น Data อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับการออกแบบสนาม
ครับ
อืม
นะฮะ ก็เราในส่วนของด้านเทคนิคทางทีมงานเขาก็ต้องศึกษาในส่วนของ Data ต่างๆในเรื่องของมุมมอง ของสายตา
ครับ
อะไรต่างๆนะแต่เราก็
ค่ะ
ไปค้นหาแบบหรือว่าตอนที่ผมไปดูในของเลสเตอร์
ครับ
ก็ไปวัดนู่นวัดนี่ในแง่ของ step ในแง่ของอะไรต่างๆเพราะว่างานมันค่อนข้างเร็วเพราะฉะนั้นเรา
อืม
ครับ
ต้องได้ตัวเลขอะไรพวกนี้มา ไว้ก่อนเพื่
ค่ะ
ออย่างน้อยก็คือ ชัวร์ว่า สูงเท่านี้กว้างเท่านี้
ครับ
ตั้งเก้าอี้ได้แน่
ค่ะ
คนดูมองเห็นแน่ๆ
และในส่วนที่เป็นทีมงานสถาปนิกที่ต้องใช้กันหลายคนไหมคะที่จะทำออกมาแบบนี้ค่ะ
ก็หลายคนอยู่นะฮะในขั้นที่ขั้นทำงานเนื่องจากว่าแบบเราต้องส่งแบบ
ค่ะ
ครับ
ระหว่างการก่อสร้าง ในแต่ละจุดมันก็ต้องมีการเคลียร์ปัญหาเพราะว่าทุกอย่างยังไม่ได้ถูกดีไซน์เลยทุกอย่างยังเป็นแค่คือ
ครับ
อืม
ขั้นตอนของการดีไซน์เนี่ยมันมี ตั้งครั้งแรกมันก็คงเป็น plan เป็น function design แต่ตรงนั้นเนี่ยมันต้องถูกคิดต่อว่ามันจะหน้าตามันจะเป็นยังไงซึ่งมันต้องคิดต่อในขณะที่ว่า
อืม
ในแง่ของงานที่เป็นการก่อสร้างเนี่ยบางครั้งเนี่ยเรื่องพวกนี้บางเรื่องมันต้อง
ครับ
ต้องคิดให้จบมาแล้ว
อืม
นั้นเราก็ต้องคิดข้ามสลับนี่ตรงนู้นมาคิดตรงนู้นต่อสลับไปสลับมาเพื่อให้การก่อสร้างมันเดินหน้าไปได้
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ
บ้านหรือคอนโดจริงๆเราทำมาบ่อย
ครับ
ค่ะ
นะฮะดังนั้น Technical Data ต่างๆเนี่ย มันอยู่ในหัว
อืม
นะฮะแล้วก็ ทำเร็วเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยยากมากเพราะว่าทุกอย่างมันเป็นอะไรที่เราทำมาบ่อยๆ
ครับ
นะ
ค่ะ
แต่ อย่างของสนามเนี่ยก็คือหนึ่งความยากก็คือในเชิง Technical Data เป็นอะไรที่เราไม่คุ้นเคย
ครับ
นะฮะดังนั้นเราก็ต้องหาตัวอย่างหาอะไรเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าสิ่งที่เราทำไปใช้ได้จริง
อืม
ใช่ไหมฮะ นั่นคือเรื่องหนึ่งนะฮะกับสองคือ ที่ทำให้มันยากขึ้นเพราะว่า มันต้องเสร็จ <laughs> มันต้องเสร็จในเวลาเท่านี้
ค่ะอืม
อันนี้เป็นโจทย์
ซึ่งถ้าพูดกันตรงๆเลยโดยปกติการทำงานลักษณะนี้เนี่ย
ครับ
จากวันที่เริ่มดีไซน์ จนถึงวันที่เขาเริ่มก่อสร้างได้อาคารขนาดนี้อย่างน้อยต้องมี6เดือน
ครับ 6 เดือนขึ้น
อืม
ถึงจะมี
ค่ะ
อืม
แบบก่อสร้าง
ครับ
ให้ทำงานได้
ครับ
ค่ะ
นะฮะ
อืม
ก็เราย่น6เดือนมาเหลือ6อาทิตย์
ครับ
เหลือ2อาทิตย์
ค่ะ
ดังนั้น
อืม
นั่นคือความยากที่มันเกิดขึ้น
อืม
ที่มันซ่อนอยู่
อืม
ค่ะ
นะ
ครับด้วยจุดประสงค์นะครับอย่างที่บอกไว้บอกว่าเป็นเหมือนเปรียบได้เหมือนกับสถานบันเทิงนะครับมันไม่ใช่อาคารสำนักงานก่อสร้างที่สร้างมาเพื่ออยู่อาศัยหรือว่าสร้างมาเพื่อการทำงานนะครับ
ครับ ฮะ ฮะ
เราจะทำไงครับผมที่แบบว่าพอเราปรับเปลี่ยนมาเนี่ยมาสร้างเป็นสนามฟุตบอลตัวเนี้ยให้มันสามารถแบบว่า entertain สำหรับคนที่เข้าไปได้นะครับ
คือเรามองในหลายๆจุดนะฮะคือแน่นอนคือในส่วน ของ ตัวฟังก์ชันของมันเองคือการดูฟุตบอลนะฮะ
ครับ
เราก็มีตัวอย่างของสนามฟุตบอลอังกฤษซึ่งเราเห็นคือจริงๆตรงนี้เนี่ยมันมีความแตกต่างชัดเจนอยู่แล้วว่าสนามฟุตบอลที่ใช้สู่ฟุตบอลเนี่ยจะไม่มีลู่วิ่ง
ครับ
แล้วก็จริงๆคือผมก็แอบไปเอง
ครับ
ด้วยงบส่วนตัว
อืม <laughs>
เพราะชอบอยู่แล้ว
ค่ะ
อ๋อ
พอดีมันมีทัวร์
อา
ลิเวอร์พูลแมนยู
เออ
ไปดูที่สนาม
อื
ค่ะ
ม
โอลด์แทฟฟอร์ด
ครับ
อืม
ก็พอดีเลยเพราะว่าโอลด์แทฟฟอร์ดก็คือเขาก็เป็นสนามฟุตบอล
ค่ะ
อยู่แล้วแล้วก็มีโจทย์ที่ตั้งใจ ที่ท่านเนวินให้ไว้แล้วคือมันก็จะมี scoreboard
ครับ
โดยรอบ นะฮะ แล้วก็มี สนาม ยกเป็น slope ขึ้นมา ซึ่งยก slope แล้วก็ มี scoreboard รอบเนี่ยก็จริงๆก็
อืม
ผมก็ไป case study จาก ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วจริงๆเราไปดูเพื่อความชัวร์ว่าของเขาทำแล้วของเขาใช้ได้จริง
อือฮึ
ครับ
ไม่ใช่ว่านักเตะเตะไปกลิ้งมาชน scoreboard
ครับ
เออ
ถ้าระดับนั้นเขาเป็นขนาดเขาทำอย่างนี้ของเราก็ต้องเป็นอย่างนี้เพราะนั้นก็เพื่อความชัวร์เราก็ทางผมก็ได้ข้อมูล
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ค่อนข้าง confirm ใช่ไหมฮะ
อืม
ในฐานะที่เป็นผู้ออกแบบนะครับมีความภาคภูมิใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นมาตรงนี้อย่างไรครับ
คุณเนวิน ซึ่ง ผมว่าแกรักฟุตบอลเป็นชีวิตจิตใจ
ค่ะ
นะแกถึง ทำลักษณะนี้ขึ้นมาแล้วเราก็ คิด ทำต่อด้วยความรักที่อยากจะทำ
ค่ะ
นะฮะ หวังว่าสิ่งนี้ น่าจะเป็นตัวแทน ทั้งของ บุรีรัมย์ คนบุรีรัมย์เอง
ครับ
สโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์หรือแม้กระทั่ง ประเทศนะฮะซึ่งที่วงการฟุตบอลเราจะก้าวขึ้นระดับเอเชียหรือผมมองว่า มันเปรียบเหมือนก้าวหนึ่งที่จะไปบอลโลกอ่ะนั่นคือสิ่งที่คนที่อยู่ในวงการฟุตบอลอยากเห็น
ค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับแนวคิดในการออกแบบสนาม iMobile Stadium แห่งนี้นะครับให้เป็นสุดยอดของสนามไทยพรีเมียร์ลีกนะครับที่ฟีฟ่านั้นเขาให้การยอมรับและรวมไปถึงนักฟุตบอลแล้วก็แฟนบอลทุกๆคนนั้นใฝ่ฝันที่อยากจะเข้ามาสัมผัสกับสนามแห่งนี้ครับ
ค่ะนี่ก็เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นนะคะ ก็คือเรื่องของการออกแบบนะคะ จริง ๆ แล้วในสนาม iMobile Stadium แห่งนี้ก็ยังมีเรื่องราวให้เราได้ติดตามกันอีกมากมายในตอนต่อๆไปนะคะ
ครับ
กลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ค่ะ ในรายการ My Stadium นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าคุณเป็นคนรักฟุตบอลสุดชีวิต แล้วเชียร์ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสุดหัวใจต้องไม่พลาด ตั๋วปีฤดูกาลใหม่เต็มอิ่มกับ 17 แมตช์ในบ้าน ณ สนาม i-Mobile Stadium ด้วยราคาเพียง 2,500 บาท รับของสมนาคุณเพิ่ม เสื้อเชียร์สโมสร 1 ตัว ผ้าพันคอ 1 ผืน พิเศษสุดๆสำหรับ 3,000 คนแรก ลุ้นบินไปลุยศึก AFC แชมเปี้ยนลีกกับทีมทุกนัดถึงขอบสนาม ทั้งที่ญี่ปุ่น จีน และเกาหลีใต้ นอกจากนั้นยังมีสิทธิ์เป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าอีก 5 คัน รวมทั้งของรางวัลอื่นๆอีกมากมาย เปิดจองพร้อมชำระเงินได้ตั้งแต่ 1 กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไป บุรีรัมย์ที่ช่องจำหน่ายตั๋วภายในสนาม i-Mobile Stadium กรุงเทพที่สำนักงานบริษัทบุรีรัมย์ยูไนเต็ดชั้น 14 อาคารสิริภิญโญถนนศรีอยุธยา มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสุดยอดสโมสรฟุตบอลเมืองไทย